จักรยานบอสซี่ บอสซี่กำลังปั่นจักรยานครับแม่บอกคุณแม่ซะ บอกแม่จุ๋มบอสซี่กำลังปั่นจักรยานอยู่
อืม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 
ถอยถอยถอย ถอย ไปซื้อ ไปซื้อพิซซ่าให้พ่อหน่อย ซี่ไปซื้อพิซซ่าให้หน่อย ไปซื้อไหม ซี่ ซื้อพิซซ่ามาเอาเงินไป อ่า ไปซื้อมาให้พ่อ โอเค พิซซ่าสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง แตงโมสี แตงโมสีอะไร
สีอ่ะ
สีแดง
สีแดงอ่ะ ไม่ใช่ขอหน้า
ครับผม ไปซื้อถอยเลย บอสซี่ถอยเลย
เป็นตัวหน้า สีเหลือง
ซื้อเสร็จแล้วยัง
เนี่ยเนี่ย
นะ โอเค มา
สัตว์น่ะ วันที่ เลยเสียหน้าอามาประจำหน้า มันจะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้ว
ที่จะนี่ หมดแล้ว
หมดแล้ว
ที่เนี่ยหมดแล้ว
อ่า อ่า
นี่
ซื้อกล้วยให้หน่อย
นี่รถรถรถน้ำหมด รถน้ำหมดจ้า
ฮะ
รถน้ำหมด
เออ รถน้ำมันหมด รถน้ำมันหมดกะ เติม ไปเติมน้ำมัน
ปัจจุบัน เอ๊ะ
อ่า รถ รถเป็นอย่างรถ
ของเขา
รองเท้าหลุด
ถ้าถึงเนี่ย เอะ
เอ๊่อ มาเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน จิ๊ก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 ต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 ิ๊กโอ้ รองเท้าหลุด ไม่ยอมปั่นแล้ว วาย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 
ใคร ใครเนี่ย ไม่ใช่อะไร พ่อ
ครับ
พ่อ
ครับ
เสียชื่อหน้า จะมา
ครับ เดี๋ยวมา
จะมาหน้ามันที่อีปชีเจ็บแล้ว น้ำหมูนี่น้ำหมูจะไปเจอมากกว่า
ครับผมไปเติมน้ำมันรถก่อนเร็ว
จะจะมาก่อน
อืม
เจอมัน
ครับผมเติมเท่าไหร่ครับ
สี่บาท
สิบบาทเติมน้ำมันสิบบาทโอ้โหทำไมมันถูกจังทำไมเติมนิดเดียวสิบบาท
น้ำหมูอยู่อย่างนี้
อ่า อ๋อน้ำมันอยู่ข้างหลังอ่าเติมจืดตาเต็มแล้ว
สี่บาท
สิบบาทอ่าโอเค
เปิดแล้ว
แล้ว
นะครับ